สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกับบ้านวังทองพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งแปดหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมีพระนำเสนอนะครับทั้งหมดสามสิบแปดรายการนะครับรายการที่หนึ่งนะครับถึงสามสิบสี่นะครับก็เป็นรายการละสองร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับถึงสามสิบแปดนะครับก็เป็นรายการพิเศษนะครับเดี๋ยวมาฟังกันท้ายคลิปนะครับวันนี้มีทั้งพระบูชาพระเครื่องนะครับพี่นะอย่าพลาดกันเลยนะพี่ ฝากฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อมาช่องทางนี้ได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้านะครับหรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาเริ่มมาเลยนะครับรายการที่หนึ่งของวันนี้นะครับพี่นะวันนี้มีพระดีๆนั้นเลยพี่ นะครับแต่ผมก็ไม่ไม่รู้ที่นะพี่นะเหมือนเดิมพี่สองร้อยนะพี่นะ นะครับอันนี้รายการที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ มเหสวนนะพี่นะเหนือชินนะพี่นะ นะครับมเหสวนนะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นพระมเหสวนนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สองนะครับรายการที่สองนะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับนี่นะครับลงยางนะพี่นะยางนานะพี่นะเคลือบเคลือบยางนานะครับมีลักด้วยนะพี่ อันนี้เป็นของแม่ชีเมียนนะครับนี่นะครับแม่ชีเมียนนะครับ นะครับเป็นแม่ชีเมียนนะครับนะครับอ่ารายการที่สองนะครับ มาต่อไปกันด้วยรายการที่สามนะครับ รายการที่สามอันนี้นะครับเป็นพระผงนะครับทรงกลมนะครับเป็นมีเสือสองข้างนะพี่นะอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับนี่นะครับน่าจะเป็นนครปฐมนะพี่นะ นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สี่นะครับรายการที่สี่นะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะพี่นะ เป็นเหรียญสวยนะพี่นะนะครับ นี่นะครับเขาเรียกอะไรนะ พ่ออะไรไม่รู้นะที่วัดบางพีใหญ่กลางนะพี่นะสมุทรปราการนะครับไม่รู้เหรียญปีไหนไม่รู้นะผมว่าจะเป็นเรืออาปาก้านะพี่นะ นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับผมว่านะแบบนี้ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับ เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับเขาเลี่ยมมาใช้มาแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นกรอบรุ่นเก่านะพี่นะ นะครับนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่หกครับรายการที่หกอันนี้นะครับ นี่มาพร้อมซองกล่องเดิมเลยนะครับนี่กล่องเดิมๆเลยครับนี่มีห่วงด้วยนะ นะครับเป็นหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะครับหลวงพ่อสดนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ พระบ้านๆสไตล์บ้านๆนะครับพี่นะ อย่าไปเครียดมันนะพี่นะ นะครับนะต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะพี่นะ รายการที่เจ็ดนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะพี่นะ เป็นรูปหล่อนะครับดูหล่อพลาสติกแบบนี้นะครับเป็นรูปหล่อแล้วแบบโอ้โหแค่เลี่ยมนี่ก็ สองร้อยแล้วมั้งพี่เนาะแต่ผมก็มาแบ่งปันแค่องค์ละสองร้อยนะพี่นะ นะครับอ่า มาต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับเป็น เหรียญพระพุทธชินราชหลักเมืองพิษณุโลกนะครับพิธีพุทธาภิเษกนะครับวัดวัดใหญ่นะครับวัดหลวงพ่อชินราชนะครับวัดวิหารพระพุทธชินราชนะครับปีสี่ห้านะพี่นะเป็นเหรียญเสมานะครับนี่กล่องเดิมๆกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะสวยงามมากนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับนี่นะครับ นะครับหลักเมืองพิษณุโลกนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะ นะครับอ่ารายการที่แปดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่เก้านะครับอันนี้รายการที่เก้านะครับอันนี้เป็น เป็นพระลีลานะพี่นะเดี๋ยว องค์ค่อนข้างยาวหน่อยพี่ นะครับนี่นะครับเป็นพระลีลานะพี่นั้นผมว่าเป็นหลวงพ่อบุญนะ นะครับหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วนะ นะครับดูเนื้อดิโอ้โห นะพี่พระบ้านๆสไตล์บ้านๆเลยนะพี่ นะครับนะครับไม่มีการเช็คไม่มีการส่งเซียนใดๆทั้งสิ้นนะพี่ได้มาอย่างไงก็มาอย่างนั้นเลยนะครับหยิบขึ้นมาได้ก็มาดูพร้อมพี่ๆทุกท่านเลยนะครับไม่มีการคัดไม่มีการเช็คนะครับเพราะว่าคัดไม่เป็นนะพี่นะเช็คไม่เป็นนะพี่นะ นะครับรายการที่เก้านะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ชาวบ้านเขาจะเลี่ยมแบบนี้แบบ คนรักพระอะพี่ นะเขาก็จะเลี่ยมประมาณนี้แหละพี่นะคนเขารักพระแบบเลี่ยมแบบไม่ขายอะนะครับนี่นะ นะครับนี่ดูเขาเลี่ยมดิ นะครับ นะครับรายการที่สิบนะครับหลวงพ่อเงินนะครับสวยงามนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดอันนี้นะครับเป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นพระปิดตานะ นะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตานะพี่ นะครับเป็นพระปิดตาเด้อนะครับจุ่มรักนะพี่นะ เป็นเนื้อจุ่มรักนะครับนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับสิบสองอันนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบข้างเม็ดนะพี่นะจอบข้างเม็ดนะครับ นะครับผม ว่าเราจะเป็นรุ่นนี้นะพี่นะ นะเพราะว่าข้างมีเม็ดผมก็ว่าไปตามเนื้อผ้านะพี่นะ อันไหนรู้เขาบอกว่ารู้นะพี่นะ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับอืออันนี้เป็นลิงนะพี่นะ เป็นลิงแกะนะพี่นะน่าจะเป็นไม้นะพี่นะผมว่าน่าจะเป็นไม้นะแบบเนี้ย น่าจะเป็นไม้นะพี่นะลิงแกะนะครับ นี่นะครับแกะแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อดิ่งหรือเปล่าพี่นะเป็นไม้แกะนะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับ นี่นะครับเลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะครับนี่นะครับป้านี้เขาเลี่ยมกันน้ำแบบอย่างดีเลยอะนะพี่นะ เขาเก็บอย่างดีเลยนะครับพอดีเขาแบบ อย่างว่าเนาะ ของตกมาให้ลูกหลานเขาก็ปล่อยปล่อยเหมามาให้ผมผมก็มาแบ่งปันให้พี่ๆอีกทีเนาะ นะครับนะครับนี่นะครับอ่ะมาต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับ สิบสี่นะครับรายรายการที่สิบสี่อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับน่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับนี่นะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับโอ้โหดันเลี่ยมที่นะครับ นะต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับเป็นพระกริ่งพี่ เป็นพระกริ่งนะครับเป็นพระกริ่งนะครับไม่ทราบที่นะพี่นะ นะครับนี่นะครับเป็นพระกิ่งเนื้อทองเหลืองนะครับก้นอุนะครับ มีกิ่งนะพี่นะมีกิ่ง นะครับสวยงามนะครับนี่ครับขี้เบ้ายังอยู่เลยนะครับขาวๆนะครับ รายการที่สิบห้านะครับมา ต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ สิบหกอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนะหลวงพ่อเงินนะครับดูดิจีริ้วจีวรหน้าคงหน้าแข้งนะครับคมกิ๊บเลยพี่หูปะบ่านะครับเห็นไหม ตาเป็นหมวกแก๊ปนะครับ นี่นะครับ นะครับนะครับอ่านี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่สิบหกนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดอันนี้จะเป็น เป็นสมเด็จนะครับไม้แกะนะพี่นะเป็นไม้แกะนะครับ ไม้สีดำนะพี่นะ มีจานด้านหลังนะครับมีจานด้านหลังเต็มเลยนะพี่นะ มีจานด้านหลังนะครับมีจานด้านหลังนะครับ นี่นะนะครับอ่ะ นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ มาต่อไปกันด้วยรายการที่สิบแปดนะครับสิบแปด สิบแปดนะครับเป็นเหรียญจิกโกนะครับนะครับหลวงปู่โตะนะครับปีหนึ่งสองนะครับนี่นะครับ ในนี้เป็นเนื้อกระไหลนะพี่กระไหลทองนะพี่นะเป็นเนื้อกระไหลทองนะ นะครับนี่ดูของเลี่ยมแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับหลวงปู่โตะนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับ สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเงินอีกแล้วนะพี่นะบ้านนี้เขาจะชอบหลวงพ่อเงินมากนะผมว่าเนื้อพุนๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นะครับนี่นะครับ นะครับ เนื้อหาพุนๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับรายการที่สิบเก้านะครับหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมแบบสวยๆเลยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับอันนี้เป็นพระกรุนะพี่นะนะครับเป็นพระกุนะครับเป็นพระกรุเนื้อดินนะครับไม่ทราบปีไม่ทราบที่นะครับพี่นะแต่เก่าแน่นอนนะพี่นะเป็นพระเก่านะครับนะครับเป็นพระเก่านะ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดโอ้โหยี่สิบเอ็ดให้สามองค์เลยพี่แต่องค์มันจะเล็กนะพี่นะ นะครับสามองค์เลยนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับสามองค์นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะมีนางกวักนะครับนางกวักนะครับเป็นนางกวักนะครับ จะมี อะไรอีกเนี่ยนางพญานะครับนางพญานะครับอันนี้เป็นนางพญา อันนี้จะเป็นข้าวตอกเอ้ยไม่ใช่ข้าวตอกเดี๋ยว ใช่ไหมใช่ข้าวตอกไม่เขาเรียกว่าไม่ข้าวเม่าพิจิตรนะครับไม่ข้าวเม่าพิจิตรนะครับ นะครับนี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับได้สามองค์นะครับเพราะว่าทำเอาให้พี่คุ้มที่สุดอะเนาะ นะครับองค์เล็กเราก็ถั่วไปเนาะพี่นะครับให้สามองค์นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นะครับผิวหิ่งหิ่งแบบนี้เลยนะครับผิวหิ่งนะแบบนี้ผิวหิ่งเลยนะ นะครับผิวหิ่งเลยนะ นี่นะครับมีช่อนะครับเป็นผิวหิ่งนะ ดูดิ เดิมๆเลยอ่ะมีคราบฟุ้งคราบฝุ่นนะครับ อ่ามาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นรูปหล่อนะครับผมไม่ทราบที่นะพี่มีหลายหน้ามากเลยนะ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรไม่รู้พี่นะ นะครับเนี่ยไม่รู้หลวงพ่ออะไรพี่ มันจะเป็นเนื้อนวะเอาแล้วเนี่ยดำปึ๊ดเลยนะพี่ นะครับเหมือนจะเป็นเนื้อนวะโอ้พี่ ไม่เป็นไรพี่แบ่งกันไปเนาะพี่เนาะนะครับผมไม่เช็คอยู่แล้วพี่ นะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่โอ้โหพี่ อันนี้เหรียญเจ้าสัวนะเนี่ยเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะเนี่ยพี่ห่วงเชื่อมนะ ห่วงเชื่อมเลยนะ ดูมีมีจานด้วยนะมีจานด้วยนะพี่มีจานด้านหลังด้วยนะ เห็นไหมพี่เห็นไหม เพราะว่ากรอบมันแบบ กรอบเก่าแล้วพี่ดูเลยมันก็เลยไม่ค่อยเห็นข้างในชัดนะพี่นะ พี่เอาไปแกะเลี่ยมใหม่ก็ได้นะพี่นะนะครับนี่นะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นพระแม่นางกวักนะครับ เป็นแม่นางกวักนะครับเนื้อดำนะครับเนื้อใบลานสีดำนะครับเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับนี่นะครับ นะครับเอาไว้กวักเงินกวักทองนะพี่นะนะครับเอาไว้ค้าขายได้นะครับองค์เล็กกระทัดรัดนะครับนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกครับอันนี้เป็นพระแถวบ้านผมเองนะพี่นะอันนี้จะอันนี้ไม่ใช่พระเขาเรียกอันนี้เขาไม่ใช่พระนะอันนี้เขาเป็นพ่อปู่ขุนเนนนะครับเป็นทหารเก่านะ พ่อปู่ขุนเนนนะครับ จัดสร้างปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับนี่นะครับหลวงพ่อพันวัดมาสะพานเป็นผู้สร้างปลุกเสกไว้นะครับ นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับอะไรเนี่ยมีมีมีกระไหลทองทองหน่อยๆนะพี่นะ นะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับมาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็น อะไรเนี่ย พี่ไข่นะพี่นะพี่ไข่วัดเจดีนะครับพี่ไข่วัดเจดี นะปีสองหกนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้ปีสองหกนะ เด็กวัดเจดีนะครับนี่นะครับองค์ไม่ใหญ่มากนะพี่นะ องค์ไม่ใหญ่นะครับองค์ไม่ใหญ่นะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่ ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดอันนี้นะครับเป็นเป็นพระดินนะพี่นะเป็นพระกรุแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ที่นะผมก็มองตามเนื้อผ้าเลยนะพี่นะอันนี้มีรอยบ้างๆบ้างๆอย่างนี้เลยนะเขาตัดนะครับรอยตัดนะครับ นะครับรอยตัดตอกสมัยก่อนนะครับ นะครับนี่นะครับมาเป็นเนื้อดินนะครับมาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้านะพี่ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับอันนี้จะเป็น อะไรเอ่ย จะเป็นพระ ศิวลีใช่ไหมศิวลีนะเอา เอา ทำไมเป็นแบบนี้ เอาศิวลีก็ศิวลีนะพี่เนาะ ผมไม่รู้ที่อะพี่ นะครับก็คล้ายๆศิวลีก็ว่าไปตามศิวลีนะพี่เนาะ นะครับอ่ะรายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นหล่อทองเหลืองนะครับศิวลีนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบนะครับ รายการที่สามสิบนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับปกโพนะครับนี่นะครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับเป็นหลวงปู่บุตรดาร้อยปีนะครับเสาห้านะครับนี่นะครับ องค์ขนาดประมาณ ปลายนิ้วนะพี่นะนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นพระองค์เล็กหน่อยนะพี่นะจะเป็นพระกรุนะครับ นี่นะครับเป็นเป็นปรางเปิดโลกนะครับเป็นปรางเปิดโลกนะเนื้อชินนะครับ องค์เล็กหน่อยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบสองนะครับสามสิบสอง สามสิบสองนะครับอันนี้จะเป็นพระอะไรเนี่ยหลวงพ่อแสง หลวงพ่ออะไรไม่รู้มีสามหลวงพ่อนะพี่นะ เป็นสามหลวงพ่อนะ อันนี้เป็นสามหลวงพ่อเลยนะ นะครับผมอ่านไม่ออกพี่นะ ก้นอุดกิ่งนะ อุดกิ่งด้วยนะพี่นะรายการที่สามสิบสองนะครับเป็นสามหลวงพ่อนะ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบสามนะครับ สามสิบสามอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับนี่เป็นพระปิดตานะครับนี่ด้านหลังตอกโคดสอเสือนะครับ นะครับเป็นพระปิดตาตอกโคดสอเสือนะครับองค์ค่อนข้างเล็กนะครับ ประมาณปลายนิ้วก้อยนะครับนี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับโอ้โหอันนี้เป็นกะลาแกะพี่ เป็นกะลาแกะนะ แกะเป็นนางพญาเนี่ยแต่ผมไม่รู้ที่พี่นะครับ นะครับนะครับเป็นนางพญาแกะนะครับ แกะที่กะลาตาเดียวนะนะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับ มาต่อไปครับรายการพิเศษนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับ รายการที่สามสิบห้านะครับนี่เป็นกรอบนะครับกรอบเงินนะครับเป็นด้านในเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ นะครับสวยงามนะครับเอาไปห้อยได้เลยนะครับอันนี้นะครับ ไปห้อยบูชาสวยๆเลยนะครับพี่นะ นะครับนะครับนี่นะครับเป็นกรอบเงินนะครับยกสุยกหัวสิงนะพี่นะ นะครับแกะลายนะครับงดงามนะพี่นะอันนี้เอาที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยรายการพิเศษนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเจ็ดร้อยเลี่ยมเงินนะครับ นี่เงินหนาๆเลยนะครับเลี่ยมหนาๆเลยนะครับ นะไปหาที่ไหนได้นะทำใหม่หลายพันนะพี่นะรายการที่สามสิบห้านะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบหกนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับรายการโอ้ยรายการพิเศษนะครับขออภัยทีพี่ กล้องตกนะพี่นะแหม มารายการที่สามสิบหกนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับรายการแรกนะครับ นี่ นะครับอันนี้จะเป็นพระบูชานะพี่นะ นี่นะครับเป็นพระบูชานะครับอันนี้เป็น อะไรอ่ะ พระเจ้าทันใจนะครับเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะพี่นะ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับดูขนาดนะครับ ด้านใต้นะครับ จะเป็น นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นหล่อทองเหลืองนะครับ คงประมาณฝ่ามือผมนะครับประมาณกี่นิ้วสามนิ้วเหรอสามนิ้วสองนิ้วนะผมไม่มีไม้บรรทัดวัดด้วยพี่ นะครับอันนี้นะครับเอาที่ เอาเอาหกร้อยแล้วกันพี่นะ หกร้อยนะพี่นะ หลวงพ่อทันใจนะครับหลวงพ่อทันใจ มาต่อไปครับรายการที่ สามสิบอะไรนะเดี๋ยว สามห้าสามหกสามสิบเจ็ดนะพี่ สามสิบเจ็ดนะครับ สามสิบเจ็ดนะครับ อันนี้จะเป็น สิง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 หนึ่งหรือสิงสองนะพี่ นะครับเป็นพระบูชาสิงหนึ่งหรือสิงสองเนี่ยพี่ นะครับก้นแบบนี้นะครับน่าจะเป็นเรซินเหรอแต่หนักนะพี่นะ เป็นเรซินนะแต่หนักนะคะอันนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเรซินนะ เอาห้าร้อยบาทหนักนะพี่นะ นะครับสวยงามนะครับน่าจะสิงสิงสองนะ นะครับสิงสองนะอันนี้นะครับ นะครับ เอาที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท นะครับมา ห้าร้อยบาทนะครับมา ต่อไปครับรายการที่ สามสิบแปดรายการสุดท้ายนะพี่นะ สามสิบแปดนะครับรายการสุดท้ายนะพี่อันนี้จะเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะองค์ค่อนข้างใหญ่อยู่นะพี่อันนี้ ดูนะครับดูใบหน้านะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ภปลนะครับเป็นภปลด้วยนะพี่ นะครับเป็นภปลนะ นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ หนักพี่ ด้านหลังนี่เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับนะพี่เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะเป็นรุ่นสร้างพระประธานสร้างอุโบสถห้าหนึ่งนะพี่นะ นี่นะครับ ด้านใต้แบบนี้นะครับโอ้โหหนักพี่ นะครับด้านใต้แบบนี้นะ โอ้โหพี่หนักแบบหนึ่งพี่ นะครับอันนี้รายการที่สามสิบแปดนะครับ อันนี้เอาที่แปดร้อยแล้วกันพี่แปดร้อยเนาะ องค์นี้แปดร้อยนะครับ แปดร้อยนะ นะครับ นะครับมาเดี๋ยวไป แถมให้อีกหนึ่งรายการนะ รายการที่สามสิบ สามสิบเท่าไหร่นะสามสิบแปดสามสิบแปดสามสิบเก้าพี่มาขายให้หมดวันเนี้ย นะครับขายให้หมดพี่วันเนี้ย ได้มาก็ขายให้หมดนะพี่นะรายการที่สามสิบเก้านะครับ สามสิบเก้านะครับอันนี้จะเป็น พระบูชานะครับหน้าตักประมาณสามหรือสี่นิ้วนี่แหละพี่เป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับด้านล่างมีโค้ดนะพี่นะด้านล่างมีโค้ดนะนี่หล่อหนาๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับซุ้มถอดได้นะครับถอดได้นะครับซ้ายขวาถอดได้นะครับผมเอาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้นะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับเป็นพระพิธีดีนะพี่นะ นะครับนี่นะครับถอดได้นะครับอันนี้นะครับ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้นะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับรายการที่สามสิบเก้านะครับอันนี้นะครับเป็นพระบูชา นะครับนะครับมา เดี๋ยวผมแถมอีกอีกรายการหนึ่งขายให้หมด รายการที่สี่สิบ นะ สี่สิบพี่วันนี้เอาให้หมดเลยพี่ รายการที่สี่สิบนะ สี่สิบนะครับสี่สิบ รายการที่สี่สิบนะครับอันนี้นะครับ เป็นตะเกียงนะพี่นะนี่ผมเหมามายกบ้านเลยพี่ ครับเป็นตะเกียงนะอันนี้ขอที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเป็นตะเกียงนะครับ ตะเกียงนะครับไส้ยังมีอยู่เลยนะพี่นะ นะเอานี้ที่เอาที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน นะครับอ่า ว่าอันนี้ครบแล้วนะครับสี่สิบรายการนะพี่นะวันนี้นะครับ นะครับสี่สิบรายการเลยนะพี่นะพระใหญ่ๆกันเลยพี่ นะครับสี่สิบรายการนะครับใน อี พี ที่หนึ่งแปดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งแปดหนึ่งนะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลนะครับติดต่อมาช่องทางนี้ได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับหรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับเน้นย้ำนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะพี่นะไม่มีค่าใช้จ่ายในการส่งนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะวันนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งแปดหนึ่งนะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ